สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับช่องถาวรออนทัวร์นะครับ วันนี้ครับ จากประสบการณ์การปลูกผักสาบผักอีนูนครับจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับว่า เราจะปลูกยังไงครับให้ผักอีนูนนะครับเห็นดอกเห็นผลไวๆนะครับ ได้รับประทานเร็วๆนะครับผม จากประสบการณ์ที่มีมานะครับผมมารับชมรับฟังกันเลยนะครับ นะครับผมจะมาเล่าสู่กันฟังครับ สำหรับผมนะครับการปลูกผักสาบผักอีนูนนะครับผม ทำให้โตเร็วโตไวนะครับ แต่แปลงของผมนะครับ อาจจะไม่ใช่เป็นดินที่ดีนะครับเพราะว่าเป็นดินที่ปลูกหญ้ามาครับอาจจะดีนะครับแต่อาจจะมีหญ้าเยอะนะครับการดูแลรักษานะครับจากประสบการณ์จริงนะครับผม สำหรับผมนะครับปลูกได้มาละ5แถว5ต้นนะครับ มาละ5ต้นนะครับ เพราะว่า ขุดหลุมด้วยถากหญ้าทิ้งด้วยแล้วก็การเก็บรักษาครับ ปลูกได้วันละ5ต้นแค่นั้นครับอันนี้แถวแรกครับ5ต้นนี้นะครับข้างหน้านี้ครับ นี่ครับ1 2 3 4 5นะครับ ได้วันที่ผมปลูกได้วันที่27นะครับนี่ครับ27มีนาคม2568ครับ แถวต่อไปนะครับ5ต้นเหมือนกันนะครับนี่นับไปเลยครับนี่ครับ5ต้นนะครับ ก็วันที่28นะครับต่อไปก็วันที่29นะครับ29มีนาคม2568นะครับ ได้วันละ5ต้นแค่นั้นเองครับ นะครับจากประสบการณ์ครับมาเล่าสู่กันฟังครับการ ดูแลรักษาครับ แถวนี้ปลูกก่อนเขาก็จริงครับ นี่ครับ แต่ การใส่ปุ๋ย คอก ที่ช้าเกินไปครับก็จะทำให้ นี่ครับ ยังไม่ทันติดลูกนะครับยังไม่ทันติดลูกติดก็น้อยนะครับผม เหมือนเขารอปุ๋ยครับรอปุ๋ยรอให้เราพรวนดินพรวนหญ้าครับ ก็มีลูก น้อยมากครับเห็นไหมครับ นี่ครับมีลูกแล้วครับแต่ว่ามีน้อยมากครับบางต้นก็ยังไม่ออกดอกด้วยซ้ำไปนะครับ นี่ครับจากประสบการณ์นะครับ เพราะว่าการเก็บหญ้านะครับ ช่วงหน้าร้อนเราก็ร้อนนะครับเราก็ สบายแบบพักผ่อนไปเรื่อยครับแต่ไม่ใช่ครับผม เพราะว่าพอเขาได้โตแล้วพอเจอหน้าฝนแล้วนะครับ หญ้าออกมาเพียบเลยนะครับ ทำให้รู้สึกว่าการเก็บหญ้าการพรวนดินแล้วก็ใส่ปุ๋ยช้าเกินไปนะครับ ก็จะ ทำให้มีผล ออกลูก ช้านะครับช้ามากเลยนะครับ นี่ครับก็มีลูกแล้วนะครับมีลูกแล้วนะครับ ก็หลายที่ก็จะออกลูกแล้วครับแต่ว่าออกน้อยๆครับไม่เยอะนะครับ ไม่เยอะนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับลูก นะครับ เพราะว่านี่ครับ ยังไม่ทันใส่ปุ๋ยคอกแล้วก็ ปุ๋ยเลยนะครับ การดูแลช้าไปครับ ตอนนั้นครับผมก็ใส่ปุ๋ยไปเลยนะครับ ก็ทำให้แต่หญ้าสวยครับหญ้าสวยแต่ว่าผักเราก็ยังไม่มีดอกนะครับ พอผมรู้ว่าผมเก็บหญ้าไม่ทันนะครับผม เก็บมาถึงช่วงหลังนะครับผม ข้างหน้านั้นนะครับ ข้างหน้าที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับผมเก็บแต่หญ้านะครับอันนี้ก็เก็บแล้วนะครับเนี่ย แต่ก็ขึ้นมาครับเก็บ ผมเก็บแต่หญ้าครับแต่ไม่ใส่ปุ๋ยครับ แล้วข้างหลังครับ ผมเก็บหญ้าเสร็จนะครับผมรู้ว่าผมไม่ทันแล้วเก็บหญ้าแล้วผมก็เลยใส่ปุ๋ยคอกเลยนะครับ นี่ครับ ก็จะสังเกตได้ว่านะครับ เขาจะติดดอกเร็วกว่า อันนี้นี่ทิ้งช่วงนานเลยนะครับนี่อาจจะประมาณแค่3 เดือน3 เดือนครับประมาณ3 เดือน ไม่เลยนี้นะครับไม่เลยนี้ นะครับเขาออกดอกแล้วครับนี่ เห็นไหมครับ3 เดือนออกดอกแล้วนะครับติดดอกเยอะมากเลยครับ นี่ครับ ดอกเขาจะเยอะมากเลยครับ ท่านผู้ชมอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับแต่ว่าผมอาจจะมองเห็นนะครับ เห็นไหมครับ แต่ว่า มันเยอะอยู่นะครับแต่ว่าท่านผู้ชมมองไม่เห็นนะครับ นี่ครับ คือความแตกต่างครับนี่ครับ เห็นไหมครับผมถอนหญ้าแล้วผมก็ ใส่ปุ๋ยคอกแล้วก็ปุ๋ยสูตร15เลยนะครับก็ จะมีดอกเร็วกว่านะครับ เห็นไหมครับขนาดถอนหญ้าออกไปปุ๊บปั๊บแป๊บเดียวครับ เกิดมาตามหลังเลยนะครับหญ้าเห็นไหมครับหญ้าเต็มเลยนะครับ แป๊บเดียวเกิดมาตามหลังแล้วนะครับ นี่ครับจากประสบการณ์ครับมาเล่าสู่กันฟังครับการปลูกนะครับ เรามีเวลาแล้วก็ รีบใส่ปุ๋ยพรวนดินนะครับให้รากเขาเดินได้สะดวกได้ดีนะครับ ก็จะมีลูกให้กินให้ทาน ประมาณ3 เดือนเลยนะครับถ้าดูแลดีครับ แปลงผมบอกได้เลยครับว่าผมทำไม่ทันจริงครับ ถากหญ้าถากอะไรครับผม ใครที่ซื้อไปกินหรือรับประทานนะครับก็ รับรองปลอดสารเคมีแน่นอนนะครับ ศัตรูพืชก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็มีแต่ หนอนผีเสื้อนะครับผีเสื้อวางไข่นะครับผมก็ นี่ครับ ปล่อยมดแดงมาจากต้นมะม่วงครับผมต้นมะม่วงนะครับ ปล่อยมดแดงลงไปครับเห็นไหมครับมดแดงเดินเต็มเลยนะครับผม กำจัดหนอนผีเสื้อครับเขาก็จะกินหนอนผีเสื้อไข่ผีเสื้อครับ กินไข่ครับไม่ใช่กินหนอนนะครับ หนอนอาจจะกัดบ้างนะครับอาจจะกัดบ้างแต่ผมไม่รู้ว่ากัดตายไหมครับก็เคยเห็นอยู่นะครับ นี่ครับ ข้างหน้านี้ปลูกก่อนเขาครับยังไม่เป็นดอกเลยนะครับนี่เห็นไหมครับ นี่ครับก็เลยมาเล่าสู่กันฟังครับ พอผมถากหญ้าเสร็จนะครับ พอผมถากหญ้าเสร็จปุ๊บนะครับผมก็จะ นี่เลยครับผม ใส่ปุ๋ยคอกใส่ปุ๋ยสูตร15แล้วก็ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ นี่ครับ ผมก็จะเท น้ำใส่บัวให้เต็มนะครับแล้วก็จุลินทรีย์ นี่ครับ เทลงไปประมาณครึ่งแก้วน้ำนะครับครึ่งแก้วน้ำนะครับ หรือว่า1แก้วน้ำก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าผม ลดลาดตรงโคนครับผม เพื่อปลดปล่อยธาตุอาหารพวก ธาตุฟอสฟอรัสนะครับ ให้ทำงานได้สะดวกครับสำหรับ ให้ต้นพืช ได้ดึง ธาตุเหล่านี้ไปใช้ได้นะครับ สำหรับ ทำให้ดินเป็นโพรงนะครับเพราะว่าเราก็ลดลาดตอนนี้ให้ จุลินทรีย์อาศัยอยู่ ตาม ปุ๋ยคอกนะครับปุ๋ยคอก ที่มีรูมีอะไรครับให้จุลินทรีย์อาศัยครับ นี่ครับการดูแลนะครับผม เอาละครับผม ขอบคุณนะครับผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ